One day we'll forget about the things we said we'd die for. Nothing's gonna last. Yeah, we gotta learn to let go.
สวัสดีครับ ผมเด็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่กับสุดยอดยานแม่รุ่นใหม่ล่าสุด นับว่าเป็นยานแม่ที่ดีที่สุดจากทาง BMW Motorrad ในรหัส จี เอส ครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ BMW R หนึ่งพันสามร้อย GS Adventure หรือที่เราเรียกติดปากกันว่า GSA นั่นเอง คันนี้เนี่ยเขาจะมี สอง รุ่นย่อยหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่นเกียร์ manual กับรุ่นเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปของเขาจะเป็นตัวออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้า ให้ระบบเกียร์อัตโนมัติ ASA มา คันนี้ราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าพัน บาท ราคาเรียกได้ว่า โอ้โหล้านสามเลยนะ ได้มอเตอร์ไซค์มันมีดีอะไรทำไมต้องคันนี้ แล้วทำไม BMW Motorrad เปิดราคาล้านสามคันนี้มีอะไรน่าสนใจ และทำไมเขาถึงเป็นสุดยอดยานแม่ของสาย Adventure เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกันครับ ต้องบอกว่าเจ้า BMW R หนึ่งพันสามร้อย GS Adventure คันนี้เนี่ยเป็นร่างต่อยอดมาจากความสำเร็จของเจ้า BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS Adventure ที่ทาง Autospinn ของเราได้เคยรีวิวกันไปหลายรอบแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยในรหัส R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เนี่ยเขาเปิดตัวเล็กออกมาก่อนนะครับคันนั้นเนี่ยราคาเปิดมา หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับราคาค่อนข้างดีมากๆ ไซส์รถก็ถือว่าค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว น้ำหนักของเจ้าตัว หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับนับว่าเป็นตัวรหัส R หนึ่งพันสอง R หนึ่งพันสาม เนี่ยหรือรหัส R Series ที่เป็นตัวพันที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในรหัส จี เอส เท่าที่เคยมีมาเลยนะในตัวของ R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส แต่พอเป็น GSA เนี่ยแน่นอนครับเขาเป็นสุดยอดยานแม่ มองจากหน้ารถเนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่ามีความใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยเขาทำมาแบบไม่ปราณีเลยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมเพราะว่าเขาเน้นหนักเรื่องของความสบายในการขับขี่เรื่องของออปชั่นประโยชน์ใช้สอยต่างๆของตัวรถเนี่ยใส่มาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ BMW Motorrad ณวันนี้เขามีให้หมดเลยจะเห็นได้ว่าดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า R หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยโอเคด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่เป็นตัว X แบบนี้นะครับซึ่งเหมือนกับตัวไฟหน้าของ R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ทุกประการเลย แต่ว่าจะเห็นว่ามันก็มาแค่ตรงหัวตรงนี้ที่เขาเหมือนกับตัว จี เอส ตัวเล็กว่ากันอย่างนี้ออปชันเนี่ยให้มาเหมือนกันนะครับชิวหน้าปรับไฟฟ้านะครับมี Radar Adaptive Cruise Control มาให้มีไฟหน้าที่เป็น BMW LED ที่มีระบบ Cornering Light นะเปิดไฟในโค้งให้อัตโนมัติ อันนี้ให้มาเหมือนกันนะครับมีปากนกมาให้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ให้มาไม่เหมือนกันนั่นคือถ้าเป็น GSA เนี่ยเขาจะมีตัวของชุดไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าไฟตัดหมอกเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของรหัส R หนึ่งพันสอง R หนึ่งพันสาม เลยนะครับที่ให้ไฟตัดหมอกมาในลักษณะแบบ built in เข้าไปที่ตัวรถแบบนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยในรหัส R หนึ่งพันสอง จี เอส R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA เนี่ยถ้ามีออปชันไฟตัดหมอกติดมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนก้อนเนื้องอกนะครับที่ติดเพิ่มออกมาและแน่นอนครับผู้ใช้งานเนี่ยก็มองว่าไฟตัดหมอกของเขาไม่เพียงพอก็ไป ใส่ชุดออปชั่นไฟต่างๆที่คนแซวๆกันเป็นไฟศาลพระภูมิอะไรแบบนี้นะครับติดออปชั่นไฟให้มันดูยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับแต่ หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยเขามองเห็นจุดนี้นะครับว่าโอเคซื้อไปเดี๋ยวก็ต้องติดไฟเพิ่มนะครับเขาเลยทำการออกแบบรถให้มันมีไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เลยดูดีมากๆแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นชิ้นกาดที่เป็นลักษณะเป็นโลหะนะครับปิดมาให้จากโรงงานเลยถือว่าให้มาค่อนข้างดีเรามาไล่กันดูที่ตัวของช่วงล่างของตัวรถนะครับจะเห็นได้ว่าตัวช่วงล่างของเจ้า R หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยครั้งนี้เขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากตัว หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ระยะยืดยุบเนี่ยเท่ากันนะครับแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าเต็มระบบโดยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ Evo Telelever ซึ่งมีความทันสมัยมากกว่าระบบ Telelever ที่เคยอยู่ในตัวของ R หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส แล้วก็ GSA นะครับในตัว หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยจะเป็นรหัส Evo แล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยโดยโช้คอัพด้านหลังเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Evo Paralever ซึ่งรหัส Evo เนี่ยก็คือตัวโช้คอัพเนี่ยมีระบบ Ride Height นะครับก็คือเวลาเขาอยู่นิ่งๆเนี่ยความสูงเขาจะต่ำลงแต่ว่าเวลารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะทำการยืดช่วงล่างขึ้นมาเพื่อทำให้รถเนี่ยมีความสูงมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อระยะยืดยุบของตัวช่วงล่างเลยเพราะว่าเขาใช้วิธีการปรับจุดยึดด้านบนนะครับให้มันสามารถยืดขึ้นยืดลงได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆในส่วนของช่วงล่างใน BMW R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส แล้วก็ตัว GSA นะครับแน่นอนครับตัวล้อด้านหน้าเนี่ยจะเป็นล้อซี่ลวดไม่มียางในตามสไตล์ของ BMW จี เอส อยู่แล้วนะครับล้อหน้าเนี่ยรัดยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้า ชนิดไม่มียางในนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นซี่ลวดแบบนี้ดิสเบรกคู่นะครับมาพร้อมปั๊มเบรกจาก BMW นะครับเป็นปั๊มเบรกโอ้เรียกได้ว่ามีกี่ pot เนี่ยทั้งหมดสี่ pot ด้วยกันนะครับสี่ลูกสูบเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มส่วนระบบความปลอดภัยก็ให้มาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Cornering เอ บี เอส ตัวของ Traction Control ที่เป็นแบบ Dynamic นะครับแล้วก็ระบบต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ในเว็บไซต์ Autospinn ของเราแล้วสามารถไปดูกันได้ว่ามีอะไรที่เป็นรายละเอียดที่เขาให้มานะครับว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะทีนี้ไล่มาดูกันที่ด้านบนกันอีกนิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของแฮนด์ของเขาเนี่ยจะมีการแฮนด์มาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยในส่วนของถังน้ำมันของเจ้า R หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยจะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง สามสิบ ลิตรด้วยกันนะครับโดยถังน้ำมันเนี่ย จะเป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวครอบถังนะครับเป็นถังน้ำมันจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีการปั๊มโลโก้ จี เอส ตรงนี้มาให้นะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคสมัยรหัส R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส R หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เนี่ยหากจะแปลงรถจาก จี เอส ให้เป็น GSA หรือจาก GSA เป็น จี เอส ทำได้ง่ายมากนะครับเพียงแค่เปลี่ยนชุดหน้าของรถนะครับยกถังน้ำมันใหม่เปลี่ยนชุดแฟริ่งเนี่ยก็สามารถสับกันระหว่าง จี เอส กับ GSA ได้เลยแต่พอเป็นรหัส หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถ้าจะสลับระหว่าง จี เอส กับ GSA เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับทาง BMW Motorrad ให้ข้อมูลแบบนี้เลยเพราะอะไรมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนถังน้ำมันแล้วจบนะครับมันจะมีเรื่องของจุดยึดต่างๆภายในตัวรถเนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาแตกต่างจากตัวของ R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส นั่นคือบริเวณตัวของเฟรมด้านหลังของตัวรถผู้ชมจะเห็นได้ว่าเฟรมหลังของตัว GSA เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น ท่อเหล็กแบบนี้นะครับเป็นท่อเหล็กลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะ hexagon นะครับก็คือเป็นลักษณะเหมือนแปดเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยแต่ก็จะมีการถักทอของเขานะเป็นดีไซน์ของเขานะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับตัว R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะชิ้น monocoque ชิ้นเดียวนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะแบบท่อเหล็กที่เชื่อมติดกันก็เลยมีความแตกต่างกันเพราะงั้นแล้วระหว่าง จี เอส กับ GSA เนี่ยสับด้วยกันเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นรถคนละคันกันแล้วแม้ว่าโอเคเครื่องยนต์เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันแต่ตัวเฟรมเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนและคันนี้เนี่ยเป็นตัวออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้านะคุณผู้ชมสิ่งต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเน้นเรื่องของจุดยึดค่อนข้างเยอะนะครับในตัวออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยสิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือบริเวณบริเวณเหนือถังน้ำมันตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแผ่นยางซึ่งคุณสมบัติของแผ่นยางตัวนี้ก็คือคุณสามารถวางของกระจุกกระจิกได้สมมติคุณจอดรถอยู่เนี่ยคุณเอามือถือวางไว้ตรงนี้นี่ไม่ร่วงนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นยึดแบบนี้เลยแล้วก็ในตัวของรหัสปกติถ้าเป็นรหัสปกติเนี่ยบริเวณแผ่นตรงนี้มันจะมีตัวของหูยึดมาให้ด้วยนะครับสามารถซื้อตัวของกล่องบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมติดเข้าไปตรงนี้ได้อีกเพราะว่าถ้าเป็นตัว GSA เนี่ยด้วยคอนเซปต์ของเขาคือเป็นรถแบบเป็นแรดนะครับเป็น Rhino นะไม่ใช่แบบสิบเอ็ดรอดอแต่อย่างใดนะครับเป็นลักษณะ Rhino ก็คือเน้นความถึกบึกบึนนะครับขนของได้เยอะนะครับแล้วก็บริเวณตัวของถังน้ำมันเนี่ยจะมีจุดยึดที่เอาไว้ติดตั้งตัวของกระเป๋ายึดบริเวณเหนือถังน้ำมันตรงนี้ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาเน้นขนของเยอะมากๆซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Touring Adventure แบบนี้เนี่ยเราจะติดกล่องบรรทุกสัมภาระแค่สามใบด้านหลังตรงนี้นะครับกล่องข้างกล่องหลังแบบนี้แต่พอเป็น R หนึ่งพันสามร้อย GSA เนี่ยเขาคิดใหม่เขาสามารถติดได้ตั้งแต่ด้านหน้าบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนของตัวรถได้หมดเลยอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้า หนึ่งพันสามร้อย GSA คือกล่องด้านหลังเนี่ยเขาจะมีระบบ Central Lock ด้วยนะครับก็คือสามารถสั่งล็อกรถเมื่อเราล็อกรถเนี่ยกล่องก็จะล็อกด้วยนะครับมันจะเหมือนออปชันใน R หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ที เลยทีเดียวทีนี้มาดูกันต่อที่หน้าจอของเจ้า R หนึ่งพันสามร้อย GSA นะครับจะเห็นได้ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ที่เป็นพื้นฐานเดียวกับตัวของ R หนึ่งพันสอง R หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ R หนึ่งพันสามร้อย เหมือนกันนะครับ GSA ก็ใช้หน้าจอตัวเดียวกันนะซึ่งทาง BMW Motorrad ใช้หน้าจอตัวนี้กับรถมอเตอร์ไซค์แทบจะทุกรุ่นในท้องตลาดแล้วของเขารองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยแล้วก็ sync ข้อมูลเข้าไปในมือถือได้ด้วยอันนี้ดีมากๆแล้วก็สามารถเปิด navigation แบบ turn by turn ก็ได้ด้วยเช่นกันอันนี้ถือว่าดีมากๆส่วนโหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยถ้าเป็นโหมดพื้นฐานเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันมีโหมด Rain มีโหมด Dynamic Enduro แล้วก็ Eco นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นโหมดที่เราสามารถหยิบขึ้นมาเลือกตรงนี้ได้แต่ถ้าโหมดทั้งหมดของตัวรถเนี่ยจะมีทั้งหมดเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามันมีโหมดอะไรบ้างเข้าไปกันทางคารถปุ๊บตัวเลือกโหมดการขี่ล่วงหน้านี่ในส่วนของโหมดการขับขี่จริงๆนะมีเยอะมากนะครับมี Eco มี Rain มี Road Dynamic Dynamic Pro ซึ่ง Dynamic Pro ก็คือเราสามารถมา custom การตั้งค่าตรงนี้ได้ถัดมาจะเป็น Enduro แล้วก็ Enduro Pro ซึ่งสามารถ custom ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยตนเองเนี่ยเอาขึ้นไปบนหน้าจอของรถเนี่ยที่เป็นแบบ Quick Access เนี่ยจะเลือกได้ทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะครับซึ่งผมเนี่ยจะเลือกเป็น Eco Rain Dynamic แล้วก็ Enduro ซึ่งแต่ละโหมดการขับขี่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันทั้งหมดเลยซึ่งใช้งานจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองให้ดูกันอีกทีหนึ่งถัดมาในส่วนของตัวประกับแฮนด์ขวากันบ้างนะครับประกับแฮนด์ขวาเนี่ยแน่นอนครับตัวนี้เป็นออปชั่นเจ็ดหนึ่ ดหนึ่งเก้า นะเขาจะมีตัวของฝากระปุกน้ำมันเบรกเป็น ซี เอ็น ซี Option เจ็ดหนึ่งเก้า แบบนี้มาให้นะครับส่วนคันเร่งคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้วตามสไตล์ของ BMW Motorrad รหัสตัวท็อปเนี่ยให้คันเร่งไฟฟ้าหมดตัวก้านเบรกจะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถปรับได้แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดระบบไฟของรถนะครับเพราะคันนี้เป็น keyless แล้วแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม off run มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะสำหรับตัวที่เป็นระบบเกียร์ออโต้เนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกทีถัดมาดูที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายจะเห็นได้ว่าก็จะให้ปุ่มควบคุมมาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนก้านคลัตช์ไม่มีนะครับเพราะคันนี้เป็นตัวระบบเกียร์อัตโนมัติมีระบบ cruise control มาให้ซึ่งเขาเป็น adaptive cruise control ให้ด้วยมีปุ่มเปิดปิดไฟสูงตัวของไฟฉุกเฉินแล้วก็ปุ่มเอาไว้เลือกตัวของการทำงานในตัว toggle ตัวนี้จะให้ทำงานเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับให้มาเลือกที่บริเวณปุ่มนี้นะครับว่าเราจะเอาฟังก์ชันอะไรนะครับแล้วก็เวลาจะควบคุมก็คือมาปรับที่ปุ่มนี้นะครับซึ่งมันปรับได้เยอะมากๆผมเลยไม่ได้โฟกัสว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะมันทำได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็ปุ่มเมนูปุ่มไฟเลี้ยวปุ่มแตรแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดการใช้ระบบเกียร์นะครับว่าจะเอาเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual ซึ่งโดยพื้นฐานของตัวรถเนี่ยเมื่อสตาร์ทรถปุ๊บเขาจะเป็นเกียร์ manual ก่อนซึ่งถ้าเราต้องการขี่ออโต้เราต้องกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะในส่วนของ handlebar ของตัวรถเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแฮนด์อ้วนนะครับก็คือบริเวณตรงนี้จะเป็นแฮนด์ผอมแล้วก็มาอ้วนบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งคุณสามารถปรับได้ด้วยว่าจะเอาแฮนด์ให้มันองศาอยู่ประมาณไหนนะครับซึ่งเขาจะมีตำแหน่งบอกไว้นะครับว่าตอนนี้อยู่ในค่าโรงงานหรือกำลังปรับแต่งแฮนด์อยู่ถัดมาในส่วนของช่องเก็บของอเนกประสงค์ด้านหน้าเขาจะมีช่องบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ยจะเป็นที่เอาไว้เก็บสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเราสามารถเอา iPhone สิบห้า Pro เนี่ยยัดเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับซึ่งที่เก็บมือถือตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่นะครับเราสามารถยกออกมาปุ๊บนี่เราจะเจอกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C หนึ่งช่องตรงนี้อ่าก็สามารถทำให้เราเนี่ยชาร์จมือถือได้นะครับแต่ตรงนี้แอบจะอุ่นๆซะหน่อยนะครับถ้าเก็บมือถือในนี้ก็ระวังกันนิดหนึ่งมันแอบอุ่นๆนะไม่ได้แบบกันร้อนซะทีเดียวแล้วก็สิ่งหนึ่งที่กันได้ชัวร์ๆคือเขาสามารถกันน้ำกันฝนได้นะครับสมมติฝนตกเนี่ยแล้วเหตุฉุกเฉินนะครับอ่ะเอามือถือเก็บไว้ในนี้แล้วก็ปิดซะปุ๊บเรียบร้อยนะครับเวลาเจ้าออกก็เปิดแบบนี้มาได้เลยถือว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็เขาจะมีคำเตือนนิดนึงนะครับเวลาคุณติดตั้งกล่องบรรทุกสัมภาระเนี่ยตัวรถเนี่ยเขาจะเตือนเลยว่าเมื่อคุณติดกล่องด้านข้างหรือด้านหลังกล่องแต่ละใบเนี่ยจะรับน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับโดยกล่องฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่กล่องละสิบกิโลกรัมส่วนกล่องหลังรับได้ที่แปดกิโลกรัมและเมื่อใช้ความเร็วนะครับกำลังขับขี่อยู่เนี่ยรถจะวิ่งได้ความเร็วแนะนำไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของอาการแอโรไดนามิกของตัวรถเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงต่อบริเวณตรงนี้เป็นข้อแนะนำของเขาอ่ะเรามาดูอุปกรณ์ที่ตัวรถให้มาหลักๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวของ crash bar มาให้จากโรงงานนะครับซึ่งลักษณะของ crash bar เนี่ยเขาจะมีติ่งที่เชื่อมเพิ่มขึ้นมาบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยสัมผัสกับพื้นเวลาเราล้มแปะนั่นเองครับอันนี้เป็นการออกแบบของเขาในส่วนของพักเท้าเนี่ยก็จะเป็นพักเท้าหนามมาให้จากโรงงานนะแต่ว่าเขามีการใส่ในส่วนของยางมาให้จากโรงงานอันนี้ถือว่าดีในส่วนของท่อไอเสียก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้แล้วก็บริเวณตัวของชุดขับของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้อลักษณะแบบ Pro Arm นะเพราะว่าตัวนี้ระบบขับเคลื่อนของเขาจะเป็นระบบเพลาขับนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องบ็อกเซอร์จาก BMW Motorrad ก็จะให้เพลาขับอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยจะโชว์ลายล้อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งล้อด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อซี่ลวดชนิดไม่มียางในขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะรัดยางขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ แซด อาร์ สิบ เจ็ด ชนิดไม่มียางใน ถือว่าเป็นยางที่ดีนะ เป็นยาง Metzeler ที่เป็นยางลักษณะแบบยางกึ่งนะแบบ เก้าสิบ สิบ ก็คือเน้นทางดำ เก้าสิบ ทาง Off road สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ด้วยกันนะมาดูด้านท้ายของตัวรถกันนิดนึงนะครับนี่ลองเดินมาดูกันนี่จะเห็นได้ว่าตัวดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับจะเป็นไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับซึ่งลักษณะเขาจะทำงานแบบนี้นะเห็นได้ว่านี่ไฟท้ายแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกลางนะครับส่วนชิ้นนี้นะครับคือชิ้นของเรดาร์นั่นเองเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขาจะมีระบบ blind spot มาให้ด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่ายังกับรถยนต์เลยทีเดียวนะครับนี่มาดูใกล้ๆเห็นไหมไฟท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ตรงนี้คือชิ้นเรดาร์ของเขาในส่วนของชุดขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นเพลาขับลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BMW Motorrad อยู่แล้วให้เป็นชุดเพลาขับแบบนี้ส่วนจานเบรกจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับแล้วก็ตัวของปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มเบรกสอง pot แบบนี้ครับทีนี้หลายๆคนน่าจะมีความกังวลนะครับว่าตัวรถเนี่ยดูใหญ่มากเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักตัวรถพร้อมน้ำมันนะครับที่สำหรับพร้อมการขับขี่เลยเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมอันนี้ไม่รวมการบรรทุกสัมภาระด้านหลังนะครับซึ่งแน่นอนถ้าคุณติดปี๊บใส่ของด้านหลังเนี่ยน้ำหนักตัวรถพาไปถึงสามร้อยกิโลกรัมส่วนเบาะนั่งความสูงอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับถือว่าเป็นเบาะที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เวลารถวิ่งลอยตัวเนี่ยรถก็จะสูงขึ้นถึงประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับทีนี้ผมผู้ชายไทยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับนั่งแล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับปึ๊บอ่าตอนนี้ตะแคงข้างอยู่นะครับอันนี้เป็นสัดส่วนผมกับรถจะเห็นได้ว่าโอ้โหรถคันเรียกได้ว่ามโหฬารเลยนะครับพลิกรถตั้งตรงปุ๊บนี่ จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกหนักเลยนะน้ำหนักตัวรถเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำนะครับแต่ถ้าเทียบความเบาระหว่าง จี เอส เอ กับตัวของ จี เอส เนี่ยแน่นอน จี เอส เบากว่าเพราะว่าน้ำหนักเขาเนี่ยเบากว่าตั้งสามสิบกว่าโลนะคันนี้สองหกเก้าตัว จี เอส เนี่ยสองสามเจ็ดนะครับน้ำหนักมันต่างกันเยอะนะทีนี้เนี่ยจะให้ดูนะครับถ้าผมเหยียบเท้าลงด้านซ้ายแต่ผมไม่สามารถเอาขาลงข้างขวาได้นะครับวิธีแก้ก็ง่ายมากคุณก็สไลด์ก้นมาปุ๊บนี่เห็นไหม จุ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับเนี่ยผมสามารถเหยียบเท้าเต็มๆได้เลยหนึ่งข้างโดยที่เอาอีกข้างหนึ่งขึ้นไปบนพักเท้านะครับแต่ถ้าถามว่าเจ้าขาลงสองข้างได้ไหมอ่ะลองดู ไม่สามารถนะครับ <laughs> ไม่สามารถจริงๆอันนี้ผมใส่รองเท้าบูทอยู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมลองแล้วกับการใส่รองเท้าแบบรองเท้าผ้าใบก็กางเกงขาสั้นเพื่อทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่านี้นะครับมันสามารถแตะได้ทั้งสองข้างแต่จะไม่มั่นคงสักทีเดียวเพราะงั้นแล้วถ้าให้แนะนำเนี่ยก้าวเท้าลงพื้นไปเลยข้างหนึ่งแบบนี้ปลอดภัยและมั่นใจกว่าทีนี้รถเนี่ยน้ำหนักตั้งสองร้อยหกสิบเก้ากิโลกรัมจะขึ้นขาตั้งคู่ยังไงนะครับต้องบอกว่ารหัส R หนึ่งสาม จี เอส เนี่ยเขามีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ดีมากๆนั่นคือตัวของขาตั้งคู่ไฟฟ้าวิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะครับเราจับรถตั้งตรงก่อนอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ผมแนะนำเลยคือคุณต้องเปิดระบบไฟของรถก่อนนะครับเพื่อทำให้ระบบช่วงล่างไฟฟ้าของเขาทำงานนะครับเมื่อคุณเหยียบขาตั้งคู่รถเนี่ยเราทำการยืดตัวขึ้นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าอึ๊บ นี่ เป็นไงเรียบร้อยนะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยสามารถขึ้นขาตั้งคู่ด้วยตัวคนเดียวได้เลยแบบนี้นะครับแม้ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยส สองร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมแต่เขามีตัวของระบบไฟที่ทำให้ตัวรถเนี่ยยกขึ้นขาตั้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นใช้แรงน้อยมากเพียงแค่เหยียบเอาน้ำหนักตัวเนี่ยลงไปที่ขาขวาข้างเดียวก็สามารถเอารถขึ้นขาตั้งคู่ได้แบบนี้และก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของเจ้า R พันสามร้อย GSA แบบนี้เลยครับซึ่งใช้งานขับขี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า BMW R พันสามร้อย GSA ระบบเกียร์ ASA คันนี้นะครับผมทดสอบหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับทั้งการใช้งานในแถวๆบ้านนะครับเป็นชานเมืองนะครับแล้วก็เอามาวิ่งทางไกลเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเจ้าตัวรถคันนี้ซึ่งขอแสดงความเสียใจนิดนึงนะครับผมยังไม่ได้เอาไปลองขี่ในเมืองด้วยระยะเวลาการใช้งานรถที่ผมค่อนข้างจำกัดก็เลยยังไม่มีโอกาสขี่เข้าเมืองแต่มาขี่ทางไกลเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ตอบโจทย์สำหรับรถคันนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถที่คันใหญ่มากๆแล้วก็ออกแบบให้เน้นขี่ทางไกลผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องแปลกใจครับว่าคันนี้ทำไมถึงเป็นสุดยอดยานแม่นะครับเพราะว่าโอ้โหสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของเจ้า BMW จี เอส เลยนั่นคือตัวของช่วงล่างของตัวรถเนี่ยที่ทำได้อย่าง perfect และสุดยอดมากๆซึ่งพอเป็น R พันสามร้อย GSA เนี่ยผมจะบอกว่าด้วยความที่เขามีการอัปเกรดให้ช่วงล่างเนี่ยมันดีมากกว่าเดิมทำให้บางความรู้สึกมันอาจจะดีซะจนเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าถนนที่เราขับอยู่มันเป็นยังไงซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะพอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของพื้นถนนได้ว่าโอเคพื้นตรงนี้มี grip นะพื้นตรงนี้ลื่นนะเราจะรู้สึกแต่พอขี่เจ้า R พันสามร้อย GSA เนี่ยด้วยความที่ช่วงล่างเนี่ยเขามีการปรับปรุงมาใหม่ทั้งหมดทำให้มันสามารถกระจายความรู้สึกเหล่านี้ให้หายจนปลิดทิ้งไปเลยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจกับตัวรถได้เลยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขาเก็บมาให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลุมท่อบ่อลูกระนาดฝาดักรถสิบล้อรางรถไฟอะไรพวกนี้โอ้โหเขาซับแรงกระแทกได้ดีมากๆตามสไตล์ของ จี เอส อยู่แล้วแต่คันนี้สามารถซับแรงกระแทกได้จนเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าถนนตรงนี้ทางมันดีหรือทางมันแย่ซึ่งจะว่าดีมันก็ดีนะครับแต่จะว่ามันน่าใจหายนิดหน่อยมันก็แอบน่าใจหายเพราะอะไรถ้าคนที่เป็นมีทักษะการขับขี่ในระดับหนึ่งเนี่ยเราจะอยากรู้ว่าโอเคพื้นถนนตรงนี้มันมี grip หรือมันไม่มี grip เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าโอเคตรงนี้เราใช้ความเร็วได้หรือตรงนี้เราต้อง save ซึ่งพอรถมันดีมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องปรับตัวนิดนึงนั่นคือคุณจะต้องใช้สายตาในการประเมินว่าพื้นถนนด้านหน้ามีความ grip หรือมี grip ที่น้อยเราจะใช้ความรู้สึกจากขาจากก้นของเราไม่ได้แล้วว่าโอเคพื้นตรงนี้มันแอบดิ้นดิ้นนิดนึงไม่ได้นะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันเก็บอาการพวกนี้ไปหมดเลยนะครับด้วยความที่ช่วงล่างมันว่าตรงดีดีจัดอะ <laughs> นะครับมันดีจัดนะครับช่วงล่างเนี่ย perfect มากๆอยู่แล้วถัดมาในส่วนของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของเขานะครับซึ่งเป็นเครื่องบ็อกเซอร์สองสูบนอนขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี แบบเต็มๆนะครับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องที่แรงมากๆแล้วก็ character ของเครื่องเนี่ยจะให้กลิ่นแบบเครื่องออกไปทางสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ให้แรงบิดเยอะๆแต่ว่าก็ยังคงความนุ่มนวลอยู่ด้วยความที่ตัวระบบขับเคลื่อนของเขาเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยเพลาทำให้การส่งกำลังของเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลมากๆส่วนระบบเบรกตัวนี้นะครับในสเปคของเมืองไทยเราจะได้เป็น sport brake มาทำให้การใช้แรงในการกดเบรกเนี่ยน้อยมากๆนะครับแต่เบรกเบาๆเนี่ยได้ระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้นมากๆแล้วก็ประสิทธิภาพการเบรกอันนี้ดีจริงๆนะครับไม่ต้อง modify เรื่องของเบรกเลยเรื่องของช่วงล่างของรถเนี่ยค่อนข้างจบมากๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆจริงๆทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของการขับขี่ในเชิงภาพรวมภาพรวมการใช้งานของเจ้า GSA พันสามร้อย คันนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบความสบายในการขับขี่ระหว่าง GSA กับ จี เอส เนี่ยแน่นอนครับ GSA ขี่สบายกว่า แต่ถ้าถามเรื่องของความพลิ้วในการขับขี่แน่นอนครับรหัส จี เอส ย่อมสบายกว่า เพราะว่าตัวของ จี เอส เนี่ยน้ำหนักตัวรถเนี่ยเขาเบากว่าถึง สามสิบ กว่ากิโลกรัมเลยทีเดียว แล้วก็ตัวรถเนี่ยไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับอันนี้ผมว่ากันตรงๆเลยนะตอนผมใช้เจ้า R พันสามร้อย จี เอส เนี่ยที่บ้านผมมี เอ็น ซี เจ็ดร้อย เอ็กซ์ อยู่คันหนึ่งนะครับเวลาเข็นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม พันสามร้อย จี เอส มันเบาจังนะครับแต่พอดูสเปคดูน้ำหนักจริงๆเนี่ยตามสเปคเลยน้ำหนักเขาเท่ากัน อันนี้แหละคือเทคโนโลยีของเขานะครับด้วยความที่จุดศูนย์ถ่วงของเจ้า R พันสามร้อย จี เอส ต่ำมาก แต่พอเป็น GSA มันจะไม่เหมือนกันนะครับด้วยความที่เฟรมหลังไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยมันอ้วนมากเลยนี่ผมกอดให้ดูนะ <laughs> มันแบบมัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยเอางี้ดีกว่ามันใหญ่ใหญ่เบิ่มมากๆเลยทำให้เวลาเราขี่เนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว R พันสามร้อย จี เอส นะครับคันนี้จะรู้สึกว่าจุดศูนย์ถ่วงเขาจะสูงกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณขี่แบบว่าไม่ได้มีคู่เปรียบเทียบนะครับ R พันสามร้อย GSA เป็นรถที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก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 นะครับตัวรถเนี่ยควบคุมได้ง่ายแม้ว่าโอเคท้องรถค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ารถมันขี่ได้ง่ายแล้วก็พลิ้วมากๆน้ำหนักตัวเลขเขียน สองหกเก้า แต่เวลาเราขี่หรือเวลาเราเข็นเข้าออกบ้านเนี่ยรู้สึกรถมันเบานะครับมันเข็นได้ค่อนข้างง่ายนะด้วยความที่จุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำแล้วก็เขาทำ balance รถมาได้ดีมากจริงๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เจ้า R พันสามร้อย GSA เขาทำมาให้เนี่ยเน้นเรื่องของความสบายในการขับขี่อย่างแท้จริงมากๆ ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของระบบเกียร์ ASA นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าเอ้ยมันยังไงนะครับ R พันสามร้อย GSA เนี่ยเขาจะมี สอง รุ่นย่อยหลักๆนะครับก็คือตัวของเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้ซึ่งก็คือเจ้าคันนี้นะครับเกียร์ manual เนี่ยผมขอละไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมเกียร์ manual เป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม แต่เกียร์ออโต้เนี่ยคือของใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าในตลาดรถ Big bike ประเทศไทยของเรา ระบบเกียร์ออโต้เนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะครับมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าลักษณะการทำงานของเกียร์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับโดยเราจะคุ้นเคยกับเกียร์ออโต้ในตัวของระบบเกียร์ ดี ซี ที หรือเกียร์ Dual Clutch ที่อยู่ในรถ Big Bike ของ Honda นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวของ Yamaha วาย เอ เอ็ม ที แล้วก็จะเป็นตัวของระบบ ASA หรือ Automate Shift Assistant ในตัว GSA คันนี้ ซึ่งลักษณะการทำงานของ ASA ของเจ้า GSA คันนี้นะครับผมจะบอกว่ามันคล้ายๆกับการที่เรามีคนคอยเตะเกียร์แล้วก็กำคลัตช์ให้ มันจะไม่เหมือนกับตัวระบบคลัตช์คู่ที่อยู่ในตัวของรถ Honda นะครับคันนี้จะเป็นคลัตช์ชิ้นเดียวอยู่ เพียงแต่ว่าเอาตัวของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ชุดกลไกของเขาเนี่ยในการเข้ามาควบคุมคลัตช์แทนทำให้มันไม่จำเป็นต้องให้ก้านคลัตช์มา ซึ่งถ้าไปเทียบกับ e คลัตช์ก็ไม่เหมือนกันตัว e คลัตช์เนี่ยยังมีก้านคลัตช์มาให้ทำให้เราสามารถบีบคลัตช์เล่นได้นะครับแต่เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยในตัว e คลัตช์เราต้องเตะเกียร์เองแต่คันนี้ระบบ ASA เนี่ยคุณจะเตะเกียร์เองก็ได้เพราะว่าเขามีคันเกียร์มาให้ หรือจะใช้วิธีการขี่เป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวรถยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับอย่างตัวของ Honda หรือ Yamaha ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตนเองเนี่ยเขาจะใช้ลักษณะเป็น paddle shift ที่อยู่บริเวณประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับแต่ของ BMW Motorrad เนี่ยเขาใช้คันเกียร์ที่เท้าซ้ายเลยเหมือนกับรถ Big Bike ทั่วไป ทีนี้ลักษณะการเปลี่ยนเกียร์มันจะไม่เหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ ลักษณะการเปลี่ยนเกียร์ของรถ automatic ในรถ Big Bike ทั้ง Honda แล้วก็ Yamaha เนี่ยไอเดียการออกแบบของเขาคือต้องการให้เกียร์เนี่ยมีความ smooth นะครับการเปลี่ยนเนี่ย smooth มากๆมีความไหลลื่นมากๆ ซึ่งทาง BMW Motorrad เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยเขาก็ไปลองเปรียบเทียบดูเหมือนกันนะทางวิศวกรทาง อาร์ แอนด์ ดี เขาไปลองเปรียบเทียบอันนี้ผมเล่าให้ฟังเขาบอกว่า มีความนุ่มนวลนะครับมันก็นุ่มดีนะครับแต่มันอาจจะขาด feeling การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่มันจะต้องมีการดีดคลัตช์เยอะคลัตช์อะไรแบบนี้ ซึ่งทำให้เขาออกแบบตัว ASA เนี่ยให้มันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับการกำคลัตช์และเตะเกียร์นะครับก็คือเวลาขี่เนี่ยรถมันจะไม่ใช่เปลี่ยนเกียร์แบบวิ่งปื๊บปึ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 ๊บแบบนี้ขึ้นเกียร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำให้กราฟความเร็วเนี่ยขึ้นยาวๆๆๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับ BMW เขาออกแบบแบบนี้ฮะเขาออกแบบลักษณะเวลาเราเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ยและเปลี่ยนเกียร์ตัวระบบเนี่ยจะทำการเหมือนเรากำคลัตช์และเตะเกียร์ฮะอาการที่เกิดขึ้นคือรถเนี่ยอัตราเร่งจะหายไปชั่วขณะครับเวลาเราขี่เนี่ยเปิดคันเร่งแรงๆปุ๊บรถจะเป็นกราฟความเร็วขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเกียร์ออโต้ในรถ Big Bike ยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของระบบ ASA ในตัวรถของเขาซึ่งถามว่าตัวระบบเกียร์ออโต้มันสะดวกไหมมันก็สะดวกแต่ด้วยความที่มันมีอาการสะอึกผมว่าอย่างนี้ดีกว่ามันมีอาการสะอึกการเพิ่มความเร็วของเขาไม่ได้ต่อเนื่องสักเท่าไหร่เมื่อเราใช้คันเร่งเยอะๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยตัวของ BMW คันนี้ในมุมมองของผมมันยังไม่ smooth เท่าตัวของ Honda ดี ซี ที หรือจะเป็น Yamaha วาย เอ เอ็ม ที ฝั่งนั้นเขาทำได้ smooth กว่าแต่โอเคถ้าเกิดคุณชอบ feel แบบรถมีอาการสะอึกบ้างๆนะครับแบบสะอึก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 เนี่ยอ่ะโอเคคันนี้ได้อยู่แต่ถ้าถามว่าถ้าขี่ไม่ให้มันสะอึกเนี่ยได้ไหมคำตอบคือได้เพียงแต่ว่าคุณจะต้องใช้คันเร่งที่น้อยลงนะอย่างอาการสะอึกเนี่ยมันจะเจอกับเวลาเราเปิดคันเร่งระดับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยคุณจะเจออาการเครื่องสะอึกเนี่ยค่อนข้างชัดแต่ถ้าเกิดคุณเปิดคันเร่งเบาๆ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรถจะต่อเกียร์ได้ smooth มากจะไปแบบปื๊บปึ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 ๊บแบบนี้เลยมันจะไปเป็นแบบปื๊บปื๊บแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นไอเดียการออกแบบที่เออมันก็มีความแตกต่างนะแต่คุณต้องไปลองขี่ดูนะว่า feel ประมาณนี้คุณโอเคไหมแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนที่เขาอยากได้คันเร่งตึงๆเนี่ยและอยากให้รถขี่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเราไม่ได้อยากให้มันมีระยะเวลา shift time ที่มันเยอะอันนี้คือ shift time เนี่ยระยะเวลาในการเปลี่ยนเกียร์มันเยอะไปหน่อยเกือบเสี้ยววิมีเสี้ยววิให้เห็นนะครับในขณะที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นมิลวินาทีเลยทีเดียวในการเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับซึ่งเป็น character ของระบบเกียร์ ASA ใน BMW R สาม GSA นะครับโดยส่วนตัวผมนะถ้าเปิดคันเร่งแรงๆแล้วรถมีอาการเปลี่ยนเกียร์สะอึกแบบนี้โดยส่วนตัวผมผมไม่ชอบนะแบบนี้ผมไม่ชอบถ้าเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนเกียร์ลื่นๆไหลต่อเนื่องของในรถแบรนด์อื่นเนี่ยเออของ บี เอ็ม เนี่ยในตัว R พันสาม GSA ตัว ASA เนี่ยโดยส่วนตัวผมยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะถ้าคุณเปิดคันเร่งเยอะๆแต่ถ้าเปิดคันเร่งเบาๆเนี่ยโอเคมันค่อนข้าง smooth มากๆทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ของ R พันสาม GSA รอบนี้เขาให้ระบบโหมด Eco มาให้ด้วยนะครับซึ่งโหมด Eco เนี่ยจะเป็นโหมดเน้นประหยัดพลังงานเลยเขามีกราฟโชว์เลยว่าคุณขับรถคันนี้ได้ประหยัดน้ำมันมากแค่ไหนนะครับซึ่งเครื่อง R พันสาม GSA คันนี้นะครับเขาเป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้มีพละกำลังที่เยอะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็แรงด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าให้มาจบๆเพียงแต่ว่าลักษณะการขับขี่ของคุณเนี่ยต้องชัดเจนนะว่าคุณจะขี่แบบไหนถ้าคุณขี่ตึงๆมือตึงคันเร่งตึงตลอดเนี่ยมันก็สิบห้าโลลิตรสิบหกโลลิตรมีให้เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขี่คันเร่งนวลๆเปิดโหมด Eco เปิดคันเร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปิด Cruise Control ล็อกความเร็วแบบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบอะไรแบบนี้ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรมีให้เห็นนะ
ตอนนี้นะครับผมเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ใน BMW R R สาม GSA ASA ครับ ตอนนี้รถเนี่ยจับความเร็วของรถคันหน้าโดยอัตโนมัติเห็นไหมแล้วระบบเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะเพิ่มและลดเกียร์โดยอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มและลดความเร็วตามความเร็วของรถคันหน้าแบบแบบนะครับนี่เห็นได้ว่ามือขวาของผมเนี่ยไม่ได้จับคันเร่งนะ แล้วก็ไม่ได้แตะเบรกด้วยเนี่ยรถควบคุมให้หมดเลยนะครับเนี่ยข้างหน้าช้าเขาก็ช้า ข้างหน้าเร็วเขาก็เร่งให้เห็นไหม นี่เนียนมากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะการเร่งจังหวะการชะลอความเร็วของเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกตกใจเป็นอะไรครับระบบ Adaptive Cruise Control เจ้า R สาม GSA เนี่ยเกียร์จริงครับยิ่งเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย shift เกียร์ให้ด้วยอันนี้ดีมาก
แล้วถังน้ำมันคันนี้ถัง สามสิบ ลิตรนะคุณผู้ชม เติมน้ำมันทีนึงเนี่ยวิ่งระดับ ห้าร้อย กิโลมีให้เห็นแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณขี่มือตึงเปิดคันเร่งสุดปอกตลอด เปิดแรงเบรกแรง เปิดแรงเบรกแรงเนี่ย สามร้อย กิโลเมตรปลายๆต่อการเติมน้ำมันหนึ่งถังได้ประมาณนั้น ในส่วนของชิวบังลมตัวนี้นะลองเปิดดูนะครับชิวบังลมเขาจะเป็นชิวไฟฟ้านะครับนี่เวลาจะปรับขึ้นเนี่ยก็กดแบบนี้ได้เลยนี่เป็นชิวไฟฟ้า ซึ่งปรับได้ละเอียดมากนะครับปรับได้ละเอียดมากจะเอาสูงประมาณไหนเนี่ยเลือกเอาเลยนี่เห็นไหมปรับขึ้นมาสูงระดับนี้นะครับและความพิเศษของเขาคือ ถ้าคุณดับระบบไฟของรถเขาจะเก็บชิวลงให้แบบนี้ฮะอ่า เป็นไงแจ๋วไหมอ่าแจ๋วนะถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้มาค่อนข้างใส่ใจ แล้วก็ชิวเนี่ยเขามีติดชิ้นตัดลมบริเวณตรงนี้มาให้ทำให้เวลาเราขี่เนี่ยเสื้อจะไม่เปิด สมมุติว่าคุณขี่ไปเซเว่นอารมณ์แบบอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านอยากขี่ไปเซเว่นใส่เสื้อยืดสบายๆใส่หมวกกันน็อกขี่ออกไปเนี่ยเสื้อไม่เปิดแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าเป็น aerodynamic ที่เขาทำมาให้ ในส่วนของท่านั่งอ่ะคุณผู้ชมผมจะยืนให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของแฮนด์รถเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ดึงเข้ามาแล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเราเอาไปขี่ใน Enduro Course เนี่ยแน่นอนเวลาเราขี่เราจะอยู่ท่าประมาณนี้นะครับซึ่งมันค่อนข้างโอเคนะครับถือว่าควบคุมรถได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ตัวรถเนี่ยเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายนะครับนี่ระยะในการเลี้ยวถือว่าเยอะมากๆนะครับนี่เห็นไหมปุ๊บเนี่ยคุณสามารถกลับรถในที่แคบๆได้นะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะการขับขี่ของคุณว่าเป็นอย่างไร อยากให้ดูบริเวณตรงที่เราวางขาของตัวรถจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยหูหัวเนี่ยกว้างมากนะครับแต่บริเวณที่เราวางขาเนี่ยมันประมาณคืบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับทำให้เราสามารถวางเท้าลงพื้นได้ค่อนข้างง่ายนะครับคือตัวรถเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนลูกน้ำอ่ะคือหัวโตแต่หางมันเล็กก็เป็นดีไซน์ของเขาแต่แน่นอนเขาทำหางเล็กเพื่ออะไร เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องติดกล่องบรรทุกสัมภาระด้านหลังรถนั่นเองถ้าติดปี๊บสามใบเนี่ยด้านข้างด้านหลังเนี่ยบอกเลยคันนี้อย่างสวยครับกับเจ้า BMW R หนึ่งพันสามร้อย GSA คันนี้เป็นออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า ด้วยเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ ASA ด้วยครับราคาจำหน่าย หนึ่งจุดสาม ล้านบาทโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดยานแม่จริงออปชั่นให้มาครบครันนะมี Adaptive Cruise Control มาให้มีโช้คไฟฟ้ามาให้นะครับมีเรดาร์ด้านหลังมี Blind Spot เรียกได้ว่าออปชั่นรถยนต์ใส่เข้ามาในรถ Big Bike แล้ววันนี้ครับท่านใดที่อยากลองขับขี่นะก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย BMW Motorrad ทั่วประเทศได้เลยครับก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn ครับวันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนขออนุญาตไป enjoy กับเจ้า R สาม GSA คันนี้กันครับสวัสดีครับ